เลยบ่ได้
สวัสดีค่ะ อุ้ยปลาเนี่ยนี่ยังมีทอดบ่
ไปหาใส่เนาะ
ตอนนี้กำลังล้างผักพี่น้อง คุณแม่สุภาพเฮ็ดน้ำยาขนมจีนด้วยวันนี้
มันก็สิคั่ว
ก็เป็นเตาแก๊สอัตโนมัติ
บ่ได้
หมุนหมุนหมุนอัน
ตั้งสองอันบ่ได้ตั้งทีละอัน นิสัยคือซื่อๆคือว่ามันหอด
เดี๋ยวมันแดงอยู่นี่
ใส่ได้
เอาแล้ว
แม่น
เสร็จแล้วค่ะเนี่ย
โอ้ยนี่
ลำค่ะพี่น้อง
ปิ้น
เสร็จแล้วค่ะล้างพี่น้อง
วันนี้ตัวไปข้างนอกเลยเนาะ
เสร็จแล้วเขาก็มาจับข้าวปุ้นค่ะพี่น้อง
เอาน้ำเพิ่มเลี้ยงไปถึงลวกอีกเที่ยวสอง
น้ำยาคุณจะใช้น้ำยาคือ
เฮ็ดอยู่นี่ล่ะ เอามาแม่เก๋เอามาล้างก่อนแม่อันนั้นแม่
เดี๋ยว
นี่ไอ้ก่อนเข้าใจบ่เดี๋ยวเปล่าเอามาใส่น้ำเย็นน่ะต้มแต่โดนก็เอาแล้ว ก็เอาน้ำไปใส่อีกแล้วก็ข้างอีกรอบนึง
เทอันนี้เล่นมา
เอาออกมาเทเลย ตักออกมาตักใส่หม้อออกมาก็ได้ ตักใส่หม้อออกมาแล้วก็เอาน้ำไม้ไปใส่
เสร็จแล้วค่ะพี่น้องรุ่นเฮาบีบใหม่ๆ นี่นะคะทำเองนะคะ
มาตั้งไว้ทั้งที่ ตั้งเรียงกันเลย
มีนี่ข้าวผัดนี่
ยังบ่หมดพี่น้อง อันนี้ข้าวปุ้นแห้งข้าวปุ้นแห้ง พี่ลำพันธ์เนาะค่ะพี่น้องเพิ่น เอามาลวก คน
เอายัง ล้วนกันบ่ แล้วไปเอง เพราะว่าตำหุ่งได้แล้วเนี่ย
เอาพยาบาลเพื่อพยาบาล
ไปบ้านใส่จวดบ่แซ่บปะ มาถึงฝีมือถึง
สิปากแดงคือเก่าหั่นจ้ะ
อืม เอาเนี่ย เอาแล้วคนนึงมา
เด็กๆบ่กินข้าวติ เฮ็ดติ๋วใหญ่เนาะค่ะพี่น้องเฮ็ดพ่อกิน นี่นะคะ นี่ค่ะพี่น้องเสร็จแล้วค่ะ นี่คือฝีมือของเรานะคะ ฝีมือของเราทำเองนะคะเนี่ยลวกเนาะค่ะลวก ประมาณ6 ถาดค่ะ นี่นามากหลาย อันนี้น้ำยาข้าวปุ้นเสร็จแล้ว มีลูกโดดลอยองลงเองฝีมือคุณแม่สุภาพค่ะน้ำยาข้าวปุ้นเนาะค่ะสูตรคุณแม่สุภาพเดี๋ยวหาเนี่ยมาซิมกัน นี่ค่ะ ซิม ปลาทู2 ถาดพี่น้องคนบ่เฮ็ดหลาย สูตรคุณแม่สุภาพประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง
แล้วไป
อันนี้จะเป็นอาหารทะเล
ที่ใช้
ตามนาใช่ยังไง
ตำจิ้มซีฟู้ดซีอูด
แน่นอนแน่นอน
เอามาใส่ผงชูรสนะครับนี่
คือสิมันคือสินัว
เขาตำใส่แล้ว
โอ้ น้ำปลาไปน้ำปลามาเนี่ย ย่างไปทางนอก ตำบัก
คลิปยูทูบเป็นอันติดอันนี้ของตีเพลงเสยหอดลงมาได้
ตำมันบักพริกแห้งเนาะแซ่บ
บ้านคนอีหยังคือไปกินอาหารหลายเหมือนกัน บ้านกับของถึงอยู่
อิหยัง
กูเป็นแม่คนอีหยังคือหลายกันแต่
มันป่องนิยมเขาบ้าง เอ้ย
คนจังไหนจะไปตุ่มกันอยู่หันคักให้ ตลาดอื่นมีซีรี
ไอ้น่าถ่ายยังนี่โคก
ครับผม กระจำหุ้ง
ที่ตำบักหุ่งกันเด้ ยังเกลือเขาหน่อย
เดี๋ยวก็น้ำเดี๋ยวน้ำตาล
ตำหมูอยู่ไหนตำ
มา อันนี้เลยย่างหมู
อันนี้เสียวตำยังเนี่ย
ฮะนี่กุ้งสดเลย
อาจจะย่างหมูนี่
ตำกุ้งสดเหรอ
เจ๊เจ๊จะเจ๊
ว่า
กระเทียมกัน
กระเทียม
ย่างก็ย่างหมู
ไอ้นั่น
ที่บ้านว่ามักอันนี้นะมาอันนี้ที่มักสูตรอันนี้สูตรไหน
มักรถใช่ทีเดียวรถ
มาไทยนี่ ที่
เนาะ
เวีย
มักสูตรประเดี๋ยวเราใส่ประเดี๋ยว
ตำบะหมี่สดกับกุ้งสดใส่กัน
เดี๋ยว
กุ้งสด
เราคิดตามกระเทียม
กับกุ้งสดใส่กัน
ตำกระเทียมจากสามที่จีบพ่อจะใส่ละตั้งละ
ขึ้นมาทางนี้ครับ
นี่นา
อันนี้มั้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
นี่นา ข้าวปุ้นเสร็จแล้วนะ ย่าทำน้ำยาข้าวปุ้นเสร็จแล้ว
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
เอา
ขึ้นมาเลยเร็วๆเร็ว
ยังเนาะ
ปากเหลี่ยมมันเหรอ
เรียบร้อยแล้ว
เอาคุณมาตำแหลกตำแหลกเลย
น้ำมันเนี่ย
มันสูงเนาเนี่ยแหลกๆมันยังเข้ากัน
แต่ว่าพอแล้วเนาะ
ได้อยู่ เนาะ เอาไปให้น้ำยาของคุณเขาเลย ว่าจะได้ หลังจากมาจากในครัวแล้วครับนี่กลับขึ้นมา ลูกทางบ้านนะครับ
นะ ครับมาไหม
ปิ้งย่างคือเก่า นี่
ตำกุ้งสดตำได้กุ้งสดมา ปูว่าเอาเลย
ใช่ไหม
ปูตำแล้วว่าแม่นบ่
เรื่องไม่ลองไม่กินน้ำกันครับคุณพี่น้อง
ของเราจะเน้น
กินกับกุ้ง
มะเขือเทศเนาะค่ะ
วันนี้
เอามีดอยู่กว่านี่บ่มีบ่
โอ้ได้หรอก
เอาเลยจะมาลา
หลังจาก ที่บอกโอ้เกือบเดือนแล้วครับหลายเดือนแล้ว
ดีดี
Family ดี Family ดี
มาได้พี่น้องมันโอ้ย
ท่านดิดไปน่ะ ด้านดิดดอกเว้ย
ผมนี่
นีน่าริยามา
เอ้า
เอาพี่ลำพันธ์ดิ
เดี๋ยวมาที่ไหน
ไม่กลัวบ่
ปลาแดกมาเดี๋ยวมา
นะจ๊ะ
มีบักเอิกด้วยนะคะ
น้องต่อแค่สองมาสี่น้องต่อสองมาเลย
ไม่ได้ใช่เดี๋ยวนี้หรอกเพราะว่าอย่าง
มีไม่ได้ไหวเลย
จะหมดแก๊ส
โอ้ยสากเลย
นะ นะจ๊ะ เสร็จแล้วค่ะ ไม่ได้พูดเนี่ย ขอบคุณร้อนนะลูก
ค่ะ
น้ำจิ้ม
สากมา
น่าเดือดเดือดยืนซื้อขวดปลาร้าเอาคำนี้
ไอ้น่าเอามา
เดี๋ยวนาพวกให้
ไอ้น่าเอาสากมา
เป็นซื้อสิ
เดี๋ยวจะไป ก็ไม่เก๋แล้วมาถือ
เอาไปแล้วใช่
การท่านมาถือนี่
ของไม่ถือไก่อยู่ดอกไก่อยู่ นี่ยินมองเดี๋ยวยัง ชี้ใส่นี่นะชี้ใส่หมูหมูกัน
ยาเขาดีแล้วนะ
ชี้ใส่หมู ชี้ใส่หมู ยก เอาไปยืนนี่หันเจ้า
มา
โอ้คลิปนี้ดังเลยนี่
โอ้ปวดโป้
ขายสินค้าในตัวเนาะ
โอ้ย
ปวดโป้บอกว่าบอกแตง
ลอยลั่งนี่สองมือตะเลย
ห้า
ชูดีๆนะบอกนะแม่ชู เออนั่นไหม
ผู้ถาประเดียโคกเลยสิบูดก่อน
ปลาแดกเมื่อไรสิ
โอ้รถถ่ายรูป
เอ้าโอ้นี่ก็คนละช่องติพี่น้องเอาเบิ่งกันนี่
ว่าให้โอ้ถ้ามาหากินพ่อกันถ้ามาหากินซอยกันถ้ามาหากิน
ไปช่องมัน
เนื้อหมักน้ำปลาร้าปลาแดง
FC
นี่
แต่
ไส้อ่อน
FC สีมากไป
กระดูกอ่อนจัดให้พยาบาลโดยเฉพาะ
เบิ้งเบิ้งคือช่อง
พยาบาลกินอาหารที่นี่ก็ได้
สายไปสายมา
มีบาทแล้วแก่อาหารทะเล
แม่นครับแต่อันนี้สูตรพิเศษคือหยังวะใส่สามเกลือมาแล้ว เพิ่มตะไคร้หน่อยนึงมี รากผักชี
ข้าวเหนียวนะ
กระเทียมพริกไทย พร้อมตะไคร้หน่อยนึง
เดี๋ยวทายย่างครับ
แก้คาวนี่ก็น้ำจิ้มซีฟู้ดแต่ที่เด็ด
โอ้คนละสูตรเลย
ใส่แบบว่าน้ำปลาร้าปากแดงครับเอาอีหลี บ่ได้บอกเรียนนี่ใส่ไปแล้วได้อีหลีครับ
อีหลี ใส่ให้มันแบบว่า
เสีย
มักครับมักแท่น้ำปลาไหม
แม่นมันสิได้นัวเนาะ
มักแท่น้ำปลาแม่นครับนัวนัวนัว
มันสิได้นัว
เสียบไปเลยเสียบ
กลมกล่อมบ่แม่นเฮาเว้ากันเล่นๆเด้เฮาใส่อีหลีแต่ว่าใส่ไปแล้วครับบ่ใส่อีก ใส่หลายมันสิเค็ม
ใส่ใส่ใส่
แซ่บเวอร์แซ่บเวอร์
ใส่นัวๆพี่น้อง
มามา
เขาก็ขอบคุณเนาะ
ประมาณนั้นล่ะ
จากหน่อยยังมาทาอีกตอนมันสุกรับรองว่าเลียนนิ้ว
สิพากันมา สิพากันกินประมาณนี้พี่น้องขอบคุณเฮานะคะ
ครับครับ
เอากินเต็มที่แล้วเขาก็อิ่มแล้วเขาก็เดินทาง
เดี๋ยว รอให้สุกนะคะ รอให้สุก
แล้ว
ชูดง
เพราะว่าโซนทั้งแม่แล้วสดกับคุณแล้วนะคะ
ไปงานเลยนะ
แม่แล้วสดกับคุณ
มาจิ้มเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวข่าวจะมาทำงาน
ขอบคุณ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 
เรียบร้อยแล้วก็ที่ขอที่น้ำแล้วก็สิไปอาบน้ำเรา
เดี๋ยว
หางาน
ล่างล่าง
แต่ว่ายังพัทยาอยู่
ล่างตัวไป
กินจ้าจับเจ้า
ที่
เอา
ซื้อของร้าน
อ๋อจิ้ม
ไอ้น่าจี้ไหมเนี่ย
นี่ไม่ได้จิ้มจิ้มเนี่ย
สูตรตำน้ำกุ้ง
นี่บ้านจี้ไหมเนี่ย
มัน
ตำกุ้งซื่อๆวัน
ตำกุ้งสด
ไม่ใช่เอาพี่ปูไทยบ่ไทยบ่ ปูเป็นเด้ปูไทยได้ตายได้เด้ก็แล้วแต่บ่ไทยก็ได้
นัวหน่อยหนึ่งพอเลยนัวนิดเดียว
เอาจิ้มน้ำจิ้มให้หน่อย
หมายถึงใส่นัวหน่อยเดียวน้ำปลาได้ยังไง บ่แม่นผมนัวเลยนี่ ใส่นัว
ใส่นัวเนาะกับมันคงนัวเท่านั้นแหล้ว
อยากไหมสินี่ไป
บ่แม่นผมแซ่บแล้ว
ติดตามกุ้งสด
มันเอาจิ้มจิ้มนะ
อ่ะชิม
รสชาติได้แล้ว
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
อืม
โอ้ยเจ็บคอ อืม
ได้เลย
อันนี้เสียน้ำปลาก็ได้เด้อ
นี่ตำกุ้งสดพี่น้องฝีมือของสุภัตรานะคะ
เดี๋ยวไปล้างนี่อีก
สุดยอดค่ะสุดยอด
จิ้มได้สิใส่หอมไหม
เด็ดอยู่เด็ดอยู่
จิ้มแบบว่าน้ำจิ้ม
เห็นไหม
จ้าเดี๋ยวน้ำจิ้มเอา
มือแก้ว
มันตรงนี้วัตถุดิบ
โอ
มาจิ้ม
้
ว้าว
หลายเสียบ
บ่ต้องห่วงค่ะบ่ต้องห่วงทางนัว
หลายเสียบหลาย
จางผสมผสมว่าไม่จาง จางผสม
จางกับสมเนื้อย่างเพียง
อ๋อใช่จะสม
แต่รสว่าหมายถึงว่ามันก็ได้อยู่แต่ว่าท่วนให้มันจิ้มแม่มันหลายไหม
เฮา สิตำ ปูอีกครกหนึ่ง
เพียงหนึ่งรสกับ
อืม
น้ำปลาส่วน
อันนี้วันนี้เขาตำปูอีกครกนึง
จ้า
ก็ได้อยู่
อันนี้ตำกุ้งสด
อันนี้ตำกุ้งสด
โอ้สุดยอดแซ่บต้องไหม
อ่ะ
ตัว
ที่สุดเลย
แซ่บหลายแซ่บหลาย
อ๋อผู้ใดตั้งให้รูป
วันนี้สิตำปูม้าเนาะค่ะ
เดี๋ยวว่างคุณ ไม่ได้กินตัวเลย
มันบ่มีข้าวเหนียว
กินแต่ข้าวผัดข้าวกล้องกินแต่อาหาร ก็บ่แซ่บ อันได้ข้าวเหนียวแม่กินแต่ข้าวเจ้าขี่มารอดจอดแจ๊ด
ชีว่าเต็มกลดากันเนาะ
เอานี้ในกวางออกมาอุ่นหน่อย
มีบ่
โอ้อุ่นข้าวเดียวเตาแก๊สฮ้อนบ่คัก
เอานี่ได้กุ้งย่ำเป็นย่างกุ้ง
เอาไม้อุ่นเอาข้าวเหนียวตัวจับแก๊สกับนี่เรียกข้าวเหนียว
ย่าง ย่าง
ที่กวางหน่อย
วันนี้ก็สิตำปูม้าค่ะ
มีอันเดียวว่าได้ปิ้งโอ้นี่เด้ ผู้ใหญ่ย่างกุ้งความพอดีโอ้
อันนี้ตำปูม้านะคะปูม้านี่พี่น้องปู
นี่มันต้องมีเสบียงมือเตรียมไว้
เอาเรื่องดูทำเที่ยว
เรียกมาตำปูม้า
นี่กิน
อย่าง
ว่า
เอานี่นั่งกิน
เที่ยวไปแล้ว
เราตำอาหารทะเลเราต้อง เฮ็ดรสจัดจ้านค่ะพี่น้องเพราะว่า
ตามจริงว่าต้องใส่อีกท่าน
มันจะข้าว
ว่าว่าว่า
ย่างหมู
อันนี้ขาดบ่ได้พี่น้องอันนี้
กุ้งไหม เอาใส่เห็น
เป็นอีหยังที่แบบว่า
โอ้ยเกี่ยววะ
โอ้ยโอ้ย
แซ่บนะคะใส่หลายแซ่บหลาย แต่ว่าคันใส่หลายเกินก็เค็มนะคะ
ถ้ามันจืดก็ใส่น้ำตาล
ไว้ก็ลองใส่แต่มันแม่เข้มเหมือนกันครับ ใส่พอดีครับปริมาณนะครับ
ไม่ใครจะเอากุ้งสดอีกไหม
เอาอีก
ไม่จะตำปูม้า
มันผ่อนคลาย
เสร็จละเม็ด
มันอยากคุณเสีย
อาตูนมานี่
แล้วมาแม่มาใส่น้ำตาล
ขอร้อง
ใส่เสียงหอมแต่ก่อนมันมั่ว
สูตรลับบท เขา
ใส่น้ำจิ้มหมูนี่ ตามสูตรธรรมดาเนี่ย
สูตรอะไร
ตามธรรมดาใส่เส้นบักหุ่งเนี่ย
ซั่วบ่
ลองดูแม่นะ
โอ้ย่างมันมีย่างอยู่เนาะลืม ย่างหมู
พริกนี่พริกนี่พริก
โอ้ ยังหน่อย
โอ้โหหมูจะย่าง
ใส่หมูมาย่างนี่ก็ได้
แล้วพี่น้อง ยาวอะไรเนี่ย
นุ่มโจนุ่มโจ นุ่มโจ
ไล่สดบ่
ก็นี่หลายอยู่
มีแล้วค่ะเนี่ย
ตัวเขาไปอยู่สั้นไหนเขาไปอยู่สั้นไหนมัน
เอาไว้ละไว้ละ แกออกมาแล้วให้
เขาอยู่ภัตตาคารนี่เราแก่ เสีย ว่ามันเสียยังก่อเสียเอง
เดี๋ยวกู
กันพ่อเสียเอกเสียปูอ่ะ เจ้าภาพใจดีแล้วขึ้นไหม แจกเงิน30,000 40,000เนี่ย อันบ่ย่านอยากอายเขาจะแจกเป็นแสนหมดแล้วบ่ส่ง
เป็นไงวะ
เนาะ
แกเนี่ยมันอะไร
เขา ทำธุรกิจมาจากกัมพูเชีย
อยู่กัมพูชาอยู่ขัด
อยู่กัมพูเชียไหม
ใส่ประมาณทัพพีหนึ่ง
ของแท้ตัวนี้
เอ้า
ดูใบด้วยมาจากดูไบด้วย
ของแท้ละ ส่งตรงระดับประเทศเนาะ
มาจากดูไบด้วยนี่
ค่ะ
อันนี้
ไม่รู้แล้ว
เก็บได้อย่างตีเท่าเลยของแท้เลย
รสชาติจัดจานเลย
ของคาสิโน อันนี้กันหรอกสีเท่าหรอกนั่นนะ
จัดจานเลย
แต่มาจากธรรมดา
เอ้ยใส่แล้ว
ขายเสียเอกก็
ไป
เป็นเสียโป
เราจะเรื่องเขาจะตามขั้นตอน
พยาบาลว่าตำบักหุ่งพะนะ
แกย่างกุ้งอ่ะแกย่าง
ว่าแต่ว่า
กุ้งแกะแล้วแต่ว่า ปาดปูไข่
เอาไหม
เอาไปย่างแม่ปูแม่โน่ ปูไข่ตัวน่ะแม่ไปย่างไหมลูก
เอามืออันนี้แซ่บอยู่
เอ้
เนี่ยคุณน่ะ
ของแท้เลยเดี๋ยวเยี่ยมน้ำก็มาเดี๋ยวปู่ก็ย่างไปย่างนะครับ
เอาใส่ข้าวปุ้นอยู่บ่
เอาใส่เอามือมาผม
พยาบาลใส่ข้าวปุ้นอยู่บ่
บ่ใส่ก็เขาต้องเอาคนเดี๋ยวตักกินเขาใส่
เอามาซิม
ตามธรรมดาบ่
นี่ล่ะ
โลเด่นใจไว
บักพริกแดงเอ้ยพริกแห้ง
แซ่บปากดำบ่นี่
เราลืมใส่อีปู ใส่บ่ปูนี่
เออ
ปากว่า
ใส่นัวอีกหน่อยนึงแต่ว่า
นวลเลย
นัว น้ำปลาร้าอีกเครื่องนึงนึงบ่ดีเลยโอ้แซ่บ ลองให้ดีนะ หน่อยนึงหน่อยนึง
ที่โน่
เอาไว้มันกินหมดนะพอละ ตักเลย
จานนี้ใส่ละบ่เนี่ย
ใส่นี่ไงจานอ่ะนั่นใส่เลย
อ๋อ จานเก่าเนาะ
โอ้ แอบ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 
อันนี้ตำ
มันไปกินทางซ้าย
ปูปลาร้า
ฮะ กินด้วยกันนี่ละ นี่ไง
มีใครก็ได้มาหั่นปลาหมึกเร็วมันจะแห้งก่อนไหมหน่อยดิ เออนั่นมากินแล้วกุ้งทุกก็มาหั่นปลาหมึกหน่อย
อ่ะ
กินกับกระปุ่น
สุดยอดสุดยอด
หาจานของในไม่จาน
เอาไว้ซีฟู้ดโดยตรงนะครับ ผสมกับสูตรฟิน
จับ
โอ้ กินกับแฟมิลี่ดี ขอบคุณเด้อเดซี่
คุณผู้ใหญ่ใจดีว่ะ
ไม่ได้กินขอบคุณต้องใช้สองจะพี่ขึ้นเด้อพี่น้อง
ขอบคุณเจ้าเมื่อ
เพราะว่าเป็นยัง
หันมาทางนี้นะ
ขอบคุณเจ้าเมื่อ
พี่น้อง ก่อนหน่อยขอบคุณพี่น้องต่างประเทศเด้อ FC
ขออนุญาตกินก่อนนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องคลิปนี้ขอพี่น้องขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนค่ะบ๊ายบาย
บ่เป็นผู้ใดผู้ไกลครับ บอร์ดใหญ่ของซีโอ